สบายดีเด้อเอ้ย
เคยมาจากเทื่อเนาะสะดวก
แม่ก็เลยพากันมาแว่มื้อนี้นะอ้าน้องบิวดี้เพิ่นนอนบ่นะ
นอนน่ะ
อ้าตื่นบ่นะ สวัสดีน้องบิวดี้
สวัสดีลูก
โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดที่สุดทุกคนว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ซ่องสะดวกวันหน้าเนาะโดยมื้อนี้สะดวกก็ได้มาแต่ข้างนอกเนาะ ถ่ายถ่ายคลิปเนี่ยวันนี้สะดวกก็ได้มาไปหาน้องวิวดี้เนาะ ก็คือหานบ่าวเตียงทอง Channel เลยเนาะมื้อนี้สะดวกก็ได้มาแวแต่เก่าสะดวกก็บ่เคยแวจ้าเทื่อเนาะหาสิแวมื้อแรกนี่แหละมาหาเลาะเครื่องเพิ่นก่อนว่าเพิ่นขายหยังแน่เนาะเทื่อมีแนวอยากได้
บ้านเดียวกันอยู่แต่บ่เคยมาจากเทื่อ
ป้า แม่นบ้านเดียวก็ยังบ่เคยเข้ามาแวเบิ่งเนาะว้าสะพวงนี่
เนาะ มาเบิ่งกัน
อากาศหนาวเลยนี่สิทาผิว
ครีมทาผิวบ่
เลยเนาะทาผิว
โอ้
ใช่แต่เจ้าของห้างเพิ่นใส่เด้
เบิ่งแน่ อือหีห่ออย่างนี้นี่เนาะ
ป้าทางสะดวกก็ยังบ่เคยเข้ามาจากเทื่อเนาะอ่ะสบายดีสาวเงิน
เคยเข้ามาจากเทื่อไปพี่น้องเลย
โอ้ยสบายดี
อ่าโดยสบายดีจะมาขายเครื่องอยู่นี่บ่
แม่น
อืมเนาะ
จอเบิ่งเด้อ
โดยทางเฮาก็บ่ได้เคยแวะจักเทื่อเนาะอากาศสิแวะครั้งแรกนี่แหละ
หลายอย่างอยู่
อ๋อนี่
โดย
ถ้า
ครีม
โดย
ถ้าผิวฝุ่นผิวแห้งผิว
กระลายเนาะสะดวก
แม่พอดีอากาศหนาวเลยเนาะ
แตกนะ แม่นเขาทาอยู่ได้
โดยโดย
กระลายเนาะ
แม่นักเขาท่าอยู่
โดยสบายดีเด้อสาวเงินเด้อ
เอ้า
<laughs> ทางคุณว่าเถอะ
ไปขายเครื่องนี้นี่
ป้าก็ขายหลายแนวอยู่เนาะให้พี่น้องทางสะดวกกันยังบ่เคยไปจ้าเทื่อก็เป็นครั้งแรกเนาะก็อยู่บ้านเดียวกันอยู่กับบ่าวเตียงทอง Channel เพิ่นก็
ไปแล้วแวะมา
อ่าสบายดีเด้อเอ้ย
เคยมาจากเทื่อเนาะสะดวก
แม่ก็เลยพากันมาแว่มื้อนี้นะอ้าน้องบิวดี้เพิ่นนอนบ่นะ
นอนน่ะ
อ้าตื่นบ่นะ สวัสดีน้องบิวดี้
สวัสดีลูกสวัสดีสวัสดี
<laughs> เราก็นอนกำลังอุ่นเนาะ
แม่นเคยเข้ามาจากเทื่อ
อืมบรรยากาศก็หนาว บ่เข้ามาพี่อุ่นได้สาวพวงเลย
หอนใหญ่เนาะแม่นแม่น
อ่า
ได้ถึงมุมหมุนได้นี่แหละ ของนอกเลยลม
<laughs>
แม่นแม่นไปเลาะเบิ่งก่อน
หนาวเลยโอ้ย
เขาเนี่ยไปรอห้านกันเด้อ ให้สาวพวงกับครั้งแรกคือข่อยบ่
ทางแรก
มีครบเบิดทุกอย่าง
อ๋อครีมนี่นี่ครีมนี่
เด้ครีมหาเลาะเฮ้ย
นี่นี่อันนี้แหละเราเรา
อ๋อ
เลย
ครีมเสาเสาสบายคายเนาะ
ขายในไหนนี่ แม่
ชุดน้อยชุดใหญ่นั่นเป็นชุดกลางหากรัมมันนะ
แม่น้องบิวบิวดี้
บ่
โอ
หาร้อ้ยสี่สิบ
น้อยบ่นี่
กลาง
ตัวน้อยเด้สะ
ตัวน้อยแม่นเบิดได้อเนาะพี่นะ
บ่มีบ่
อันนี้สิเป็นสุดน้อยบ่
บ่ชุดใหญ่เด้อตัวนี้โดย
สุดใหญ่ ใช่สุดน้อยจ้ะ
ชุดน้อยเบิด
ตัวน้อยเบิด
เบิดเออ
เราก็อยู่ได้เบิดเมื่อกี้น่ะ
<laughs> โอ้ยสาวสาวหลวงนี่จะไม่ยินดอน
อันชุดใหญ่น่ะแม่นสิบสองกรัมพันสิบสองกรัมแม่เดี๋ยวจะคอยไปให้เบิ่ง
หนังเลย อ๋ออ๋อ อ๋อมาเบิ่งน้ำเบิ่งครีมก็ครีมหน้าขาวก่อน
อืม
โดย
เออ
มีเงินมาเอาเจ๊พวง
แม่
อืม
มีเงินเขาสิมาเอา
มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเลยเด้
อืมมีสบู่แถมน้ำเนาะ
เออ
แม่น
สบู่แถมน้ำ
สบู่เทนอันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามมันมีแบบ
มีมีสูตรกลางคืนกลางเว้นบ่เนี่ย
มีคันว่าเบอร์กลางคืนเนี่ยเธอเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองกลางเว้นเนี่ยตื่นมาเช้ามาล้างหน้าสบู่แล้วก็อันใส่เบอร์หนึ่งกับ
กลางเว้นได้สะ
อืมเจ้าก็ใส่บ่
เบอร์สาม
อืม
บ่ได้ใส่ข่อยถึงมือ
อืมโดยโดย
คิดว่าเจ้าก็ใส่ขึ้นหน้า
บ่มีงบ
งบบ่พอบ่
ขาวด้วยนะ
งบบ่พอเจ้าก็ แต่ก่อนเจ้าเคยใส่มาแล้ว
ติดหนี้กันเนาะ
แม่นเคยใส่ใจมันก็ขาว
อ๋อ
ดีบ่
ตอนนี้มันก็ขาด
ช่วงนั้น
คักบ่
งบบ่
แม่นดี
โดยโดย
ตอนนั้นช่วงนั้นข่อยเป็นซิวแบบมันนั่นในได้ทางก็ขาวถ้าบ่เป็นซิวก็ทาให้มันขาวสิก็ได้
อืมโดยโดย
แต่มันเป็นหน้าขาวจะไม่ไม่ออกแน่
โดย
แม่นเนาะ
ไปไปขออนุญาตเนาะ
ช่วงนี้ข่อยบ่ข่อยบ่ได้ใส่แล้วเดี๋ยวนี้นะ
ขออนุญาตเราอันซื้อขนมกันเด้อ
โดย
โดยโดยหาเราเด้อสาวพวง
ซื้อขนมเมื่อให้หลาน
อยู่บ้านเดียวกันยังบ่เคยแวะคักเทื่อเนาะกะมื้อนี้ก็มีโอกาส
บ่บ่เคยจะเทื่อ
ตรงกระแลมก็มี
ได้แวะเข้ามา
แม่
อยู่พี่
โดย
กระแลมก็มีเพิ่นพี่น้อง
ช่วง
ดีเลยสาวพวง
ช่วงนี้คือสิบ่อันนั้นดอกเนาะ
กินตามไม้ใหม่เจ้ากินนี่เผ็ด
เอาแม่นี่
เนาะ
ๆ
โหลดเท่าไรนี่
เพชรๆนะ
เหลือละพันบ่
แล้วแต่พวกนี้นั่นหลอดละพันโดยพวกนั้นน่ะมันสิปลายพันพวก
เออ อืมนึกแซ่บได้ตัวนี้
เออสิบปลายเฮ้ยตัวนี้เสียอยู่เนาะเบิ่งราคาแล้วก็
แม่น แม่น
สิบพัน
แม่น
อ๋อนี่โดยได้ล้วงน่ะ
โอ้นี่
คักเธอ
เนาะเออห่างแล้วใหญ่ดีเนาะ
แม่เนาะก็ยังบ่เคยแวะจักเทื่อเนาะ
อืมเครื่องขนมกัน
เราไปหาเลาะเจ๊พวง
สิบห้าสิบสี่เนาะนี่
สิบห้า สิบสี่
สิบ
อ๋อ
มาเปิดห้างแรกๆนะสิบสองพันแต่พอดีแบบขยับขึ้น
สี่ ตะวัน
อ๋อแม่น
เรื่อยๆ
เพราะว่า
แม่น
แต่ไป
เศรษฐกิจเนาะ
แม่น
ตัวยังเก่าขายยังเก่า
มันก็คือ
แม่นยังไกลกับ
ข้าง อันนี้เฮามาใหม่เด้เนาะ
นี่ก็สิบสี่เลยดวง
พวกนี้นะมาใหม่เบิดเลย
แม่นก็สิบห้า
เองสิเอาตัวนี้เดี๋ยวเมื่อให้หลานเด้อ
เออ
ข่อยสิเอาตัวนี้เดี๋ยวเมื่อให้หลาน
เบิ่งข่อยหาเลาะก่อนเทื่อมีแนวเด้อ
กระตรงกระตากันอยู่คุณเอ้ยข่อยอยู่กระตาให้บ่เอาบ่
บ่บ่บ่ ทงเดียวนึงดอก
<laughs>
ข่อยชื่อทงเดียวนึงดอกอ๋อเบิ่งกันเบิ่ง
หาเลาะเบิ่ง
เอ้ย
ครีมกันเนาะ
อ่าทาผิว
โดยทาผิว
กดเท่าไหร่เลย
อืมครบหมดทุกอย่างเนาะ
เบิ่งสาวพวงเงียบไปนี่ข่อยเบิ่งทาผิวก่อน
โอ้ยอ่าๆขอบคุณ
บรรยากาศหนาวนี่ข่อยต้องทำจุดสำคัญคือทาผิวได้ข่อย
แม่
มีราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวนี้กันหนาวเนาะ
ตัวนั้นน่ะเป็นสูตรผิวขาวอันสี่แสนสามสิบห้าพัน
อืม
ป้าสาวพวงจะมีเงินบ่
สี่แสนบ่ตัวนี้นี่นี่
โดย
อืม
ตัวนี้น้อยอันนี้ค่ะ
ตัวน้อยสองแสนสิบห้า
อืมสองแสนเอาตัวนี้สี่แสนเนี่ยมันใหญ่มึงเนี่ย
สองแสนสิบห้า
เป็นสูตรผิวขาวเลยพวกนี้แหละเป็นครีมทาผิวกันจะเป็นเจลแบบมัน
หก
อืมแบบนั้นเนาะอันนี้เนาะ
แสนหกสิบห้า
แม่น
อืมโดยโดย
อืมหาคนกันใหญ่ดีเคยมาจะเถื่อ
เป็นทาผิว
ครั้งแรก เออหนานี่ก็แม่นเนาะนี่
แม่นทาผิว
กินแต่ผิวมาเลยเนาะ
อันนี้สามสิบห้าดิ
อื
โดย
ม
เป็นบำรุงผิวอันวิตามินวิตามินซี
ขนมกะลายเนาะเนี่ยอยู่เนี่ยกินกะลายเนาะสะดวก เบิ่งเด้อสะดวกเด้อไปกันเด้อ
แม่น
โอ้เขาจะมาเอาครีมอันท่าหน้านี่แบบสะดวกเลย
โอ้ยเรื่องเลย
นี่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 
หาเรื่อง
เป็นครีมซอง เซรั่ม
นี่
เอ็ม เอ็น บี ก็มีได้นี่
อืมเนี่ยเนาะ อืม น่าจะเดียว
โดยเนาะก็สนใจทาผิวเนี่ยก็เนาะหอมบ่สูตรนี่
น่าจะหอมมีมันเป็นบำรุงเลยเรื่องเป็นวิตามิน
เนื้อ เออเนื้อขาวบ่
โดย
เสือตั้งได้
แต่คนโฆษณาข่อยก็เห็นลายอยู่
เออเลยเลยอันนี้ห้าสิบสอง
แม่น
ห้าสิบสาม
พวกนี้ก็สิเป็นแบบ
ขอมาทางใน
บำรุงผิวซื่อแต่ว่าบ่เน้นขาว
ใน
แม่นอันนี้
นะถ้าว่าตัวนี้เนี่ยแม่นเน้นขาวกับตัวนี้
พวกเราเนี่ยพี่น้อง ในอยู่ในกินกันหลายหลายมุมเนี่ย
อ๋อโดยโดย เอาตัวนี้แหละเมื่อใส่ลงเบิ่งเนาะกันเนาะ
โดย
อันนี้งบบ่พอ
สะดวกจ้าอันยังสะดวก
ผูกเพิ่นได้ได้เพิ่นนะ
ครีมทาผิวข่อยนะต้องการ
เอาผิว
เท่าไรเนี่ย
ตัวนี้ หาสามสิบห้า
สามสิบห้า
โดยสามสิบห้า
โดย
จะเอาสามสิบห้าบ่
แมน
วันนี้ได้สะดวกสีขาวไปพี่น้อง
<laughs> บ่
ครีมทาผมทาผิว
มีแต่ผู้ขาว
แมน
เนาะ
เอาก็ซื้อนะทาผิวเนาะหาเราเบิ่งก่อนเทื่อมีแนวอยากได้
อะไรขนมอย่างเดียวพอ ไม่หลานใส่
จะเอาขนมบ่เจ้าน่ะ
จะว่าเป็นบ้านธรรมชาติ
อืมสะโพกสะครับก็
ขนมหวาน
ครบเบิดทุกอย่างเนาะ
มีเด้อนี่เด้อ สะครับนางงามนี่บ่สนใจแน่บ่นี่
ใช้ใช้มันยังนะ
ใช่ล่ะ
สะครับนางงามนี่
สครับผิวบ่นะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้
คัดผิวอ่ะ
หน้าหนาวคัดผิวเอ้ย
<laughs>
นี่คู่กันสีนี้กับสีนี้คู่กัน
เออคัดผิวเวลาอาบน้ำเนาะ
ทำแบบได้แบบได้นี่นะ
หืม
คัดผิวเด้
แนะนำให้ดีกว่า
เจ้าบ่ได้ซ้ำเนาะข่อยก็ได้เอ้า มีแต่หาอาบเวลาอาบน้ำก็อาศัยแบบแบบคัดแม่นแม่น
ทูทูแบบคือสบู่นี่บ่
เออเลย
แล้วก็มักไว้นะ
อืม
ใส่คู่กัน
หาเราเป็นเลือดสาวพวงเจ้าสิได้แต่ขนมบ่เมื่อตอนหลาน
แยก โดย
เอาแต่ขนมนี่แล้วอันนี้ข่อยน้อยเนาะ
<laughs>
ข่อยก็ลาย อืมสะดวก
ใช่ครบเนาะทุกอย่าง
ไม่ต้องคงต้องกรอบกันนี่
มีทุกอย่าง โอเคโอเคจ่ายเงินก่อนสิบสี่พันกี่ ถุงหนึ่งของน้อง เมื่อยหลายเนาะ แล้วก็ต้นขนมหลายก็
ได้อย่างเดี๋ยวนี้ครบวัสนิท
ครีมนี่สะดวกจะบ่สนใจเนี่ยบ่ครีมนั่น
ฮะ ครีมนะ ข่อยมีงบก่อน
มีงบกันบ่โดย
อ่านี่ก็จะเป็นปลากระป๋องว่าเตียงทองสแนล
เอามาเอาเงินได้เอา
โดย
พอแล้วบ่เจ้านะ
อย่าเอาแต่บอก แต่เบิดเงินแล้ว เจ๊ดวงก็จะ
ครบทุกแนวเนาะ
เจ๊ดวง เจ๊จะ
โดยมื้อนี้สะดวกกับเขามาห้านบ่เตียงทองสแนลเนาะ ก็ครบเบิดทุกอย่างเลย
แม่ไปไทยเลยบ่ไปเลย ตัวได้ชวนไปไทยบ่ไปว่าไปไปอยู่ ไปอยู่นั่นแม่ ไปยา
ก็เป็นครั้งแรกเนาะได้เข้ามาห้านเพิ่นก็อยู่บ้านเดียวกันอยู่กับบ่ได้เคยแวะเนาะมีแต่ กายไปเอาเวียกข้างนอกก็บ่ได้เคยแวะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้แวะ
เอามา
ว้าสาวพวงเจ้าบ่กินบ่นี่น้ำนี่ ครบเบิดนี่
ครบวันนะบังเด้อ
สีพวกน้ำข้างในหลายอย่างนี่ได้นี่อันนี้ก็
ด่างเท่าไรเดี๋ยวนี้
อันมายกน้ำสองแสน
สองแสนเนาะเนาะก็ซื้อมาพุ่นแสนปลายเลยเนาะ
โล เบียร์
เบียส <laughs> เอาไหมสาวพวง ปีใหม่เนาะโอ้ยจัดไปเดี๋ยวฮอดปีใหม่มันขึ้นราคาได้นี่
น้ำต้มทองต้มข้าวนี่สนใจบ่
แม่มีว่าครบเบิดทุกอย่าง
อัน
มีบ่น้ำต้นท่อมกะ
<laughs> เด้นี่นะนี่
อันสูตรเพิ่นเอิ้นนี้น้ำยาเพิ่นบ่มีมีแต่อันนี้
ไม่ใช่นะ
แล้วมีแต่เครื่อง
แล้วอัน
ไปทอด
ใส่บ่
แม่น้ำตาลเลย
ปีใหม่แล้วเนาะ
น้ำตาล
น้ำตาลสด
เอาเด้อเจดวงนี่
ตาลสด
สะดวงเว้ย เอาน้ำส้มน้ำหวานเนาะ
มีฮันนี่กงมีเก็ต
แน่
มีครบเบิด
เลย
มีวัดครบเบิด กระป๋องกาแฟนี่ หาอุ่นก็มี
อ้าว อันนี้บุมีบุมีหุ่นให้รถได้เนี่ย
เออบ่บ่รถกระยาเจ้าน่ะบ่แนะนำดอกอัน
อันเปรี้ยวเลยเนาะ
ไม่ต้องแนะแนะนำก็ยามันเพี้ยวเลยอันนี้นะ
เปรี้ยวเลยว่า ตอนนี้เปรี้ยวเลยแมนเปรี้ยว
อ่านี่กาแฟยังอันนี้ดียังอันนี้ สาพวง
อัน
ถามแม่เมื่อให้แม่เจ้ากินดียัง
อันนี้มันเคยดำ แต่ไอ้เตียงมันสั่งมาให้ไทยเพิ่นเด้อันนี้
ดีพวกยัง อ๋อของบ่าวเตียงเพิ่นสั่งมาบ่
ก็
บ่เตียงทองทางมาแต่ไทย
แม่น
เออ
ผู้ของไทยเพิ่นเอาละเอามาเนาะ
ขวบมาแต่พังไทยบ่ได้สาวพวงเอ้ยถือว่า
โอ้สองแสน
พวกครีม
แท้
สิบแปด
พวกหยังมาให้ไทยเบิดเลยพวกครีมนะ
ได้
อืม
อ๋อถือว่าเกรดดีเนาะมาทาง
โดย สั่งมาจากไทยเบิดเลย
โดยโดย
แม่น อืม
อ่าขอสนใจแต่พี่มันครีมมัน
ที่มันหนาขาวนะเหรอจ้ะ
แม่นครีมกับอันนี้แหละนี่ทาผิวนี่
แต่งบข่อยก็ลายสะดวกนะ
โอ้ยยังไรแล้วเจ้ามาเอาก็ได้
เงินข่อยมีก่อนเด้อข่อยสิมาเอาเด้อ
เลยแวะมาเรื่อยอยู่เนาะ สบายใจสิเอาอนาพรท่าหนาเอาได้บ่
เจ้าว่าจะเอาพรท่าน่ะเอานะบ่
บ่บ่บ่งบข่อยบ่หลายข่อยยัง
เอาบ่
งบบ่หลาย
ว่าอยู่ มื้อหน้าข่อยสิมาซื้อใหม่เด้อมื้อนี้ข่อยผ่านผ่านมาเลย
ข่อยใส่อันนี้นะข่อยก็
อืม
ครีมมันนั่นนะข่อยบ่ได้ใส่แล้วข่อยใส่อันนี้นะถุงมือนี่ก็
แตงโมก็ดีได้
สะดวกไหมข่อยข่อยอันนั่นแหละ
นี่
ข่อยลืมเอาขนมข่อยเอามาให้เด้อ
ลิปสติก กาหัวใจ
ปิ้งเลยเด้อ แม่นมีครบเบิดเนาะยามหนาว
โดย
ใส่ซุปมือซุป
มือจับตีนพี่น้องเลย
รองเท้าครบเบิด ทางน้องมิวลี่เพิ่นก็กินนมนอนอยู่นี่เนาะ <laughs> นอนต่อบ่ อ่านอนอุ่นนอน
เจ้าบ่สนใจบ่อันนี้
อืมคำ ของแท้ชาวพวงมามา
เนี่ย
น้องเบิ่งบ่นี่เป็นมักอยู่
<laughs> นี่เบิ่งแน่นี่
เนี่ยเนาะหั่นน่ะ
เด้นี่
เป็นแนะนำยังอ่ะน่ะ
จักนี่นะ
เนี่ยน่ะ
ทองบ่
ทอง
ทองเส้นทองบัวแพงหรอกคุณนะ
อ๋อ
เดือมมาก
ข่อยย่านนั่น
ไปถ่ายคลิปพอแห้งเนาะเจ้ามา
โจรปุ้น
ไปท่ายไปไปข้างนอกดิวะ
เจ้า เจ้ามาคำๆเนี่ยระวังด้วยเจ้า
ข่อยย่านโจรปุ้น
เลยเลย
ข่อยย่านโจรปุ้นมันเดือดยับยับ
เงียบเงียบ เอาแม่เอาแม่
ตั้งก็มีบ่นี่
แมน
นี่
มีเบิดเนาะสะดวก
มีครบเบิด
อืมแม่นอยู่น่ะ
บ่ได้ขายส่งบ่นี่นะเป็นเครื่องน้ำห้างนี่
มีครบเบิดเนาะ
ช่องค่ะแบบว่าเพิ่นแบบสั่งมาแต่ไกลก็ส่งจากบริษัทนั่นแหละ
อืมพี่น้องเอ้ย มีดอกมีรองเนาะ
อ๋อ เลย
รองเท้าก็มีอ้าวกระเป๋าก็มีบ่นี่
พวกครีมพวกหยังก็ส่งอยู่
กระเป๋าก็มีน่ะ
นี่
แม่น
นี่เขาหาสิบสาวพวง
อืมมีครบเบิดทุกอย่างเนาะ
ไปไหมอัน
แม่นความเพิ่นว่าเอาดิบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเลย ครั้งแรก อืมจะอยู่แนวกินเนาะของใส่มีเบิดพี่น้อง
แม่นี่กับปลากระป๋อง
โดยเนาะ
มาเตียงทองซะแนว จะจ่ายเงินเดี๋ยวบ่สาวพวงขอยมาจ่ายเงินก่อนบัดนี้
ถ้ากินให้คงให้ข่าวก็มีนะ
มีวัตถุยาอ่ะขอยจ่าย ถ้าผิวนี่แหละ
โดย สามสิบห้าเนาะ
อากาศหนาวต้องการ <laughs> จุดขาดไม่ได้คือถ้าผิว แข้งผิวแห้งน้องวิดีโอก็นอนได้นอนซ้ำค่ำเนาะ
นอนนี่แหละนอนกลางเว้นเนี่ยแต่ว่านอนมักนอนหนักแดงนะประมาณบ่ายโมงไป
เออจักโมงได้พอดีตื่นบัดนี้เนาะ
ก่อนเจ้า
สี่โมงแล้ว
สี่โมงบัดนอนเนี่ยจักโมงเลย
โมงสิบเอ็ดโมง
อืมเต้ มันดึกเลยเนาะ
เหลือสิบสองโมง
นอนดัดแรงเนาะ
และแม่น
<laughs> เออจะลืมเดี๋ยวว่าเอาเมื่อกันเด้อกันเด้อสบายดีอ่ะก็มาแวะซื้อห่านเพิ่นมา
โดยสบายดีเด้อโดย
สบายดีพี่น้องเอ้ยโดย
ซื้อซอยห่านเพิ่นเนาะโดยวันหน้ามาอุดหนุนใหม่
โดยอุดหนุนนั่นครีมทาผงทาผิวนี่เด้อ
โดย แมน <laughs> ตอนนี้งบยังบ่พอสาวเงินเลย
อัน นี่แล้วหลายอย่างอยู่
ได้แต่เท่านี้เนาะของสาวพวกมันจะเป็นขนมบ่
ไอตัวอันที่คอยว่าว่าแสนปลายนะแสนหกสิบห้าเจียวกินนี่นะตัวนี้เนี่ย
อืม โดยโดย
เป็นบำรุงเลย
ปฏิใจแต่ถ้าผิวตัวนี้ได้จะแนะนำพอไหม
สุดขาวเลยค่ะ
ตัวนี้สุดขาว
เกรดดีเลยโดยแบรนด์เจนนี่
โดยโดย โดยอ้าเมื่อก็ได้บันเดอร์
โดยสบายดีพี่น้องเลย
<laughs> โดย โดยเขาก็ได้มาแวะห้านเพิ่นเนาะทางสะดวกก็ได้ครีมทาผิวทางสะพวงก็ได้ขนมบ่ ก็เป็นมื้อแรกเนาะที่ได้เข้ามามื้อนี้ก็ อ่ากวางเนาะที่สันเพิ่น สิประมาณนี้ใกล้แคมทางเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยดีคนกายมา ออกข้างนอกหรือว่าเข้าในบ้านก็แวะซื้อเนาะอ่ะสบายดีเด้อสาวพวง
โดยสบายดีเนาะ
อ่ะขนมเจ้าลืมขนมบ่อ่ะ
โดยลืมขนม
<laughs> เจ้าได้ขนมบ่ข่อยน่ะได้กินทาผิวข่อยน่ะ
โดย ไปได้ขนมไปไม่น้องเลยเมื่อต้อนลานมาเนี่ยเนาะ
แม่นข่อยก็สิเมื่อทาผิวอากาศหนาวเลย
โดย
อืมเนาะเพิ่นเพื่อนเพิ่นก็ใกล้แคมป์พ่อแม่พี่น้องเลยห้านค้าเพิ่นเนาะใกล้แคม แคมทางก็รถไกลขึ้นถึงขึ้นมาเนาะอากาศยามนี่ก็ อยากมีขี้ฝุ่นแน่ลมเนาะนี่ โดยนี่ก็สิเป็น ซื้อห้างเพื่อกับน้องบิววิวลี่ ยินดีต้อนรับเป็นห้างว่าเตียงทองชาแนลเนาะ อ่าเพิ่นพี่น้องไอ้กวงควงเดี๋ยวสะดวงกับ อยู่บ้านเดียวกันยังบ่ได้เคยแวะเทื่อเนาะกับครั้งแรกมื้อที่ได้เข้ามา ถือว่าเครื่องของน้ำห่านเพิ่นก็หลายสมควรเลยพี่น้องเลย สะดวกก็มาอุดหนุนเพิ่นมื้อนี้ก็คือว่า ครีม ทาผิวเลยเนาะ ทางสาวพวงมันก็ซื้อขนมเนาะทางสะดวกก็ซื้ออันทาผิวในอากาศหนาวเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้สะดวกก็จะได้จบลงเพียงส่ำนี้เด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี